3 ตัวเน้นๆแอดบอลแมงปอให้มาเลขนี้ 16 ตุลาคม 66
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีค่ะทุกคนมาติวกันต่อกับวิชาความรวยวิชานี้เราต้องมีติดตัวนะคะสมุดมาปากกาพร้อมนะคะมีชุดตัวเลขมาฝากอีกเช่นเคยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มติวกันเลยนะคะมาเริ่มกันจากเลขของแอดบอลคนหนุ่มเหนือนะคะทุกคนให้มาแล้วสำหรับงวดนี้16 ตุลาคม 3 ตัวแอดบอลเขาให้เน้นที่เลข 652 852 642 และ 842 นั่นเองนะคะสำหรับ 2 ตัวเน้นๆแอดบอลคนหนุ่มเหนือเขาให้เน้นที่เลข 52 กับเลข 42 นะอีกครั้งนะคะเน้นๆ 52 กับเลข 42 นะส่วนตัวรองจะมี 84 85 08 53 82และเลข 83 นั่นเองสำหรับวันนี้เลขของแอดบอลคนหนุ่มเหนือลงไว้วันนี้วันที่ 10 ตุลาคมมาลุ้นกันสำหรับวันนี้นะคะว่าเลขของแอดบอลคนหนุ่มเหนือจะเข้าไหมนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของแอดแมงปอให้มาสำหรับวันนี้ฝั่งซ้ายเป็นชุดสรุปพิเศษนั่นเองนะคะ 16 ตุลาคม 3 ตัวเน้นๆ 926 2 ตัวจะมี 26 และ 27 ที่เป็นตัวเน้นของเขานะคะส่วนฝั่งขวานะคะที่เป็นดอกจาน 3 ตัวให้เน้น 926 936 และ 426 เน้นเป็นพิเศษก็คือ 926 นั่นเองชุดเน้นชุดตัดของแอดแมงปอนะคะและสำหรับ 2 ตัวที่ดอกจันไว้จะมี 26 27 36 และเลข 61 นั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดแมงปอจะเข้าไหมก็ถือว่ามีเลข 2 ตัว 24 กับ 25 นี้มาตรงกันเลยกับเลขของแอดบอลคนหนุ่มเหนือแอดบอลคนหนุ่มเหนือก็ให้ 52 และเลข 42 มาเช่นเดียวกันตรงกันเลยที่ 2 หางนี้กับเลขของแอดแมงปอมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดแมงปอจะมาไหมนะคะจากนั้นเรามาดูกันที่เลขไอ้ไข่ให้โชคให้มาสำหรับงวดนี้ 16 ตุลาคมฝั่งซ้ายเป็นเลข 3 ตัวบนฟ้าเน้นๆหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข 915 2 ตัวตัดเล่นก็จะมี 15 19 และ 95 นั่นเองนะคะสำหรับฝั่งขวาเป็นเลขท้าย 2 ตัวของไอ้ไข่ให้โชคให้มาจะมีเลข 96 06 และเลข 09 นั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขไอ้ไข่ให้โชคจะเข้าไหมนะคะตามมาด้วยกับชุดตัวเลขใบนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่แอดมินเจอมาอีกทีนึงก็เลยนำมาฝากสำหรับงวดใหม่นะคะเป็นการจับคู่เด่นล่างงวดที่แล้ว 1 ตุลาคมจับคู่ได้ 66 ปรากฏว่าออก 66 นะคะและสำหรับงวดใหม่ 16 ตุลาคมจับคู่เด่นล่างให้มางวดนี้ 16 ตุลาคม 2 ตัวจะมี 3 หางด้วยกันนั่นก็คือเลข 87 82 และ 86 นะคะอีกครั้งนะคะ 87 82 และเลข 86 แน่นอนเลยก็ถือว่ามีเลข 87 กับ 86 นี้มาตรงกันเลยกับเลขของพี่ต้อยพี่ประกาย เลขพี่ต้อยพี่ประกายก็มี 87 และเลข 86 เช่นเดียวกันถือว่า 2 หางพี่ต้อยพี่ประกายก็มาตรงกันเลยกับจับคู่เด่นล่างใบนี้มาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้นะคะทุกคนเจอมาอีกทีหนึ่งเป็นข้อมูลใหม่นะงวดที่แล้วเขาบอกว่าให้ 20 นะคะและสำหรับงวดใหม่ 16 ตุลาคมแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะงวดนี้ 3 ตัวจะมี 217 นะคะแล้วก็ 92 3 ตัวบนฟ้า 217 แล้วก็มี 2 ตัว 17 กับเลข 27 ด้วยแล้วก็ 2 ตัวลงล่าง 92มาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคนจะมาไหมบางคนก็บอกว่าชอบ 17 บางคนก็ชอบ 27มาลุ้นกันเลขที่เราชอบจะมาไหมนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่เลขของแอดรัชนกมีโชคกันบ้างดีกว่าสำหรับงวดนี้นะคะสรุป 2 ตัวลงล่างของแอดรัชนกมีโชค 16 ตุลาคมจะมี 06 16 08 และเลข 18 นะคะ 2 ตัวแอดรัชนกเขาให้เน้นที่เลข 06 กับเลข 18 ก็ถือว่ามีเลข 06 ตัวเน้นนี้มาตรงกันเลยกับเลข 2 ตัวของไอ้ไข่ให้โชคไอ้ไข่ให้โชคก็ให้เลข 06 มาเช่นเดียวกันตรงกันเลยกับเลขของแอดรัชนกมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะใกล้วันเข้ามาทุกทีแล้วนะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้นะคะเป็นการสรุปผลการวิเคราะห์จากสูตร 4 สูตรนั่นเองนะคะ2ตัวลงล่างงวดนี้ 16 ตุลาคมให้มาเม็ดเดียวหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข 86 นะคะทุกคนให้มาตัวเดียวเน้นๆเลยคือ 8668 ก็ถือว่าเลขนี้ตรงกันเลยกับเลขของพี่ต้อยพี่ประกายพี่ต้อยพี่ประกายก็มี 8668 เช่นเดียวกันตรงกันเลยกับสูตรใบนี้ 2 ตัวลงล่างนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้นะคะทุกคนเป็นเลขจากแอดคูเมืองให้มาเป็นการสรุปเลขเด่นลงล่างโค้งสุดท้ายเน้นๆงวดนี้ 16 ตุลาคมแอดคูเมืองให้มา 3 หางด้วยกันนั่นก็คือเลข 38 08 และ 18 นะคะอีกครั้งนะคะ 38 08 และเลข 18มาลุ้นการจะเข้าไหมสำหรับ 2 ตัวลงล่างของแอดคูเมืองนะคะก็ถือว่ามีเลข 08 กับเลข 18 นี้มาตรงกันเลยกับ 2 ตัวลงล่างของแอดรัชนกมีโชค 2 ตัวลงล่างของแอดรัชนกมีโชคให้มาก็มีเลข 08 กับเลข 18 เช่นเดียวกันตรงกันเลยกับ 2 ตัวลงล่างของแอดคูเมืองนะคะมาลุ้นการจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้เลขของแอดคูเมืองจะเข้าไหมนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้นะคะเป็นเลขพระให้มาค่ะทุกคนพระให้มาตัวเดียวเลยสำหรับวันนี้ 16 ตุลาคมเน้นๆนั่นก็คือเลข 42 นะคะทุกคนเลขพระให้มา 42 แน่นอน 42 นี้มาตรงกันเลยกับ 2 ตัวเน้นๆของแอดบอลคนหนุ่มเหนือแอดบอลคนหนุ่มเหนือก็ให้เน้นๆ 42 เช่นเดียวกันตรงกันเลยกับใบนี้ พระให้มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้ 4224 แอดแมงปอก็ให้ 24 มาเช่นเดียวกันนะคะ มาต่อกันที่เลขของป้าม่วงป้าม่วงให้มาสำหรับงวดนี้ 16 ตุลาคม 3 ตัวจะมี 442 935 และ 856 นะคะ 2 ตัวก็จะมี 42 56 54 และเลข 62 นั่นเองนะคะ แน่นอนเลยถือว่ามีเลข 42 นี้มาตรงกันเลยกับ 2 ตัวเน้นของแอดบอลคนหนุ่มเหนือ แอดบอลคนหนุ่มเหนือก็ให้ 2 ตัวเน้นๆ 42 เช่นเดียวกัน มาตรงกันเลยกับเลขของป้าม่วงนะคะ และสำหรับข้อมูลใบนี้เป็นเลขจากพ่อนิรนามนะคะ ทุกคนขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเขาด้วย งวดนี้ให้มา 16 ตุลาคม 3 ตัวเม็ดเดียว หางเดียวนั่นก็คือเลข 927 2 ตัวตัดเล่นก็จะมีเลข 29 27 และเลข 97 นั่นเองนะคะ ซึ่ง 2 ตัวบนฟ้าพ่อนิรนามเขาให้เน้นหางเดียวเลย นั่นก็คือเลข 27 ที่วงกลมไว้ให้นะคะ เน้นๆ 27 นั่นเอง และสำหรับ 2 ตัวลงล่างเด่นที่เลข 8 นะคะ วิ่ง 8 นั่นเอง 2 ตัวเน้นๆลงล่าง นั่นก็คือเลข 80 นะคะ ทุกคน 80 2 ตัวลงล่างเน้นๆ แน่นอน 8008 นี้ก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับเลข 2 ตัวของแอดรัชนกมีโชค แอดรัชนกมีโชคก็ให้ 08 มาเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนตรงกันเลยกับเลขของพ่อนิรนามชุดนี้นะคะ และ 0880 นี้ยังตรงกันอีกกับเลขของแอดบอลคนหนุ่มเหนือ แอดบอลคนหนุ่มเหนือก็ให้ 08 เช่นเดียวกัน และแอดคูเมืองก็ให้ 08 2 ตัวลงล่างเช่นเดียวกัน ถือว่า 08 ตรงกัน 3-4 เจ้านะคะ ทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆรวยๆปังๆ สอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลย แอดมินเอาใจช่วยนะคะ พรุ่งนี้ถ้ามีตัวเลขเจอกันอีกค่ะ เหมือนกับว่าช่วงนี้ตัวเลขเริ่มปล่อยมาหมดแล้วนะคะ ทุกคนอะนักวางเลขหลายๆท่านนะคะ ถ้ามีตัวเลขก็สามารถปล่อยตัวเลขออกมาได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วเราค่อยมาขมวดปมตัวเลขในช่วงโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของการสรุปเลขแอดมินจะสรุปให้ในวันที่ 12 นะคะ แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บ อย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมาน สุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.